ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันเหมือนเดิมว่าอยู่กับผมเองครับ Owen Tom นะ วันนี้ผมจะมาเล่นแบบของ Lucky Block กันนะ ซึ่งเราจะมาลองวัดฝีมือกันว่าผมนั้นจะสามารถเอาตัวรอดจาก map Lucky Block ได้ไหม ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเออแบบค่อนข้างที่จะดึกนะครับ แต่ว่าก็มีคนเข้ามาเล่นกันเยอะ จริงๆ เยอะมาก ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่า ถ้าเรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งโอเค เรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งโอเคเปิดมาฟรี โอ้จริงนะเพื่อนส่วนใหญ่ก็มักจะเอากล่องข้างบนนะไม่รู้เพราะอะไรแต่ผมจะเอากล่องข้างล่างเสมอของข้างล่างมันมันมีสองอันไง เอาชิบหายแล้ว ถือดาบเลยท่านผู้ชม อ๋ออันนี้อยู่คนเดียวนี่หว่า คือแปลว่าเราต้องเอาของมาก่อน ไม่รู้เพื่อนผมจะรอดไหม ไม่รู้ว่าปกตินะผมไม่ค่อยชอบสุ่มอะไรที่มันแบบโอชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 เพื่อนเพื่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นนะใจเย็นนะโอ้ยเอ้ยรีบขึ้นเลยรีบขึ้นรีบขึ้นเอาหายแล้วติดโอเคโอเคจะตายทุกคนจะตายจะตายมันมันมีลูกไฟกี่ลูกเนี่ยโอ้โห โหน่าจะหลายลูกแล้วแล้วผมเกือบตาย โอ้เยอะขนาดนั้นมันใครมันจะ ไหววะ โอ้ทุกคน ไม่ตายก็บุญแล้วเหลือแค่หนึ่ง ไม่ตายก็บุญแล้ว เอาเป็นว่าเราใส่เกาะ อย่างที่บอกแหละอย่างที่ผมบอกแหละไม่ตายก็บุญแล้วอันอันนี้ตายเลย โอเคเรามาเล่นรอบสองกันเราจะเล่นถึงสามรอบว่าสามรอบนี้ผมจะชนะไหม ซึ่งรอบนี้เหมือนว่าจะมีคนน้อยนะซึ่งน่าจะเป็นศัตรูแล้วก็เป็นเพื่อนผมด้วย แล้วก็เป็นศัตรูแล้วก็เป็นศัตรูแล้วก็เพื่อนแล้วก็เป็นเพื่อนนี่แหละ เอาจริงนะไม่ค่อยเข้าใจกฎเกมนี้ก็คือพอเรามันเกิดมันต้องเกิดเกาะข้างๆกันเลยเว้ย ไม่แบบพอมาเห็นเกาะบ้างมันไม่เกิดเกาะว่างนะเว้ยมันเกิดเกาะข้างๆกันเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมผู้ชม เฮ้ยมันจะมีแค่มันจะมีแค่สองอันเห็นไหมเห็นไหม มันจะเกิดเกาะข้างๆกันเลย คือสุดยอดอะจริงๆสุดยอดอะคือแบบ โอพีคือละ แต่เวลาเราความสามารถของเรามันมีเยอะเราผมฝึกมาเป็นปีผมไม่เคยแพ้ ละมั้งนะ โอเคเรามาใส่เกาะก่อนเลย เราได้ดาบกระโปกกระโปกมาก่อน อุ้ยมันไม่ได้ของดีเลยเอาเพื่อนไม่กดกล่องนี้อ๋อเพื่อนเปิดไปแล้ว แต่ผมจะเอาดาบเป็นดาบนี้แล้วกัน แน่นอนว่าเรามีอันนี้อยู่ โอ้ขอให้ได้นโพจะไปไปตรงกลาง ไม่ต้องห่วงนะเพื่อนว่าเราจะไปตีมันอะเราจะไปตีมันเพื่อน โอ้โหได้ลูกไฟมาก็ แจ่มแมวสิครับ แจ่มแมวสิครับ ปาไปเลยครับชุบ ปาไปปาโอ้ยเดี๋ยว กระโดดกระโดดตี ตกน้ำไปก่อนเลยน้ำไปอ่าตกตกเอ้ยตกตกอย่าตายนะตกตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายแล้วจบเกือบเกือบอุ้ย เออมันมันยิงมาแน่เลยมันยิงมันยิงท่านผู้ชมมันยิง มันจะยิงอ่ะมันจะยิงอ่ะ ผมว่าเราเจอสถานการณ์ลำบากแล้วพอเพื่อนคนเดียวเลย รู้แล้วก็ผมด้วย ปิดปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน โอ้ยใครใครมันยิงเอาธนูอะไรมันยิง โอ้ยโอ้ยใครเรียกสายฟ้าอุ้ยอุ้ยดูพวกนั้นนี่เอาไปกิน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  เนี่ยเอาไปกินเอาไปกิน โดนด้วย เอาไปเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน โคตรทุเรศอะจริงๆเฮ้ยเพื่อนมึงจะแย่งของกูหมดไปไม่ได้นะเพื่อน โอเคเราขอนะ โอเคเราขออีกกล่องหนึ่งโอเคเพื่อนไม่เอาไปหมดแล้วไม่เป็นไรเราเราไปเอากล่องข้างบน โอ้ย ได้อาวุธมาเยอะว่ะ โอเคเรามีธนูแล้วก็หน้าไม้โอ้ยโอ้ยใครยิงใครยิงอุ้ยมันยิงแรงท่านผู้ชมมันยิงแรง มันยิงมาตอนไหนวะไม่รู้อะคราวนี้ขอก้มก่อน มันยิงโดนด้วยจริงๆ เก่งนะเนี่ยเราอะยิงเก่งด้วย ยิงเก่งไม่พอนะยังโดนหัวเก่งด้วยไม่ตายด้วยจริงๆ เก่งโคตรๆว่าเราควรเล็ง เล็งที่หัวเลยครับ โอ้ยมันมันเล็งไม่ได้วะเขาเนี่ย เล็งได้เล็งเลย ยิงได้ก็ยิงมันไปเลย ยิงได้ก็ยิงมันไปเลยอย่างที่ผมบอก อู้ยมันยิงมันยิงมามันยิงมา เออเพิ่งสังเกตนะว่าผมมีดาบอันนี้ ดาบเพชรอะดาบเพชร ตอนนี้เอาแล้วเปิ้ลเราหมดแล้ว เหลือเหลือแค่เพื่อนอะเอาเปิ้ลยังไม่หมด เราไม่กินวะ เอามีคนโง่คนหนึ่งเขาเขาตกไปตาย เอ้ยจะสอยมันต้องสิบลูกว่ะ แล้วก็ขอนี้แล้วกัน กินก่อนกินก่อน กินก่อนสักหนึ่งลูกก่อนที่จะปาไปหลายลูกเลยปาเลยปาเลย โอ้รัวครับรัวเออ ไม่ไม่ตายให้มันรู้ไปอะไม่ตายให้มันรู้ไป อืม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 ไม่ตายแค่มันรู้ไม่ ตายให้มันรู้ไป ตัวไปจัดการเลยเพื่อนนั่นแหละไปจัดการมัน ที เอ็น ทีระวังเพื่อน ที เอ็น ทีมันระเบิดตุ้มกันไปโก้ค่ะแล้วมันก็จะตกโลกตาย ยิงไปให้เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ ยิงเสริมตายเห็นไหมทีทีไม่กี่ลูกผมก็ฆ่ามันได้แล้ว โอ้ยเกือบตก ขอให้เพื่อนโชคดีนะขอให้นายโชคดีนะเพื่อนไม่ไม่ไม่ฝึกกันนานแล้ว ไม่ไม่มีแต่บล็อกสุ่มโชคชะตาเอาเราขอสุ่มโชคชะตา พอที่อื่นนี่มันเลยเนี่ย โอ้นี่ไงมาได้พีเพิ่ม What อีกแล้วเหรอ นี่นี่ผมใจได้ไม่ได้เลยใช่ไหม สุดยอดเลย อ๋อแปลว่าเราชนะเมื่อกี้เราชนะท่านผู้ชมแม้ผมจะตกไปก็จริงใช่ไหมแต่ว่าเพื่อนผมมาแล้วก็อีกคนคนหนึ่งอ่ะเขาเขาน่าจะชนะชนะกันหมดเพราะว่าเหลือแค่เพื่อนผมแล้วก็ผม เอาเป็นว่าเมื่อกี้ชนะกันชนะตาเดียว ไม่ไม่ตาหนึ่งโหแหลกมากเลยตาเนี้ยหลายคนมันแหลก เปิดกล่องก่อน เอาเอาของวัวของเอาของ โห ถ้าถ้าได้ถ้าได้นั่นนี่โอเคเลยนะ เอาเอาหยิบหยิบอันนี้ไม่ได้เหรอ ก็ไม่บอก นายจะเอาอะไรจากเราเพื่อน นี่แกเอาของนายเองดี จะเอาอะไรเอาไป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  ขอบคุณขอบคุณ เออมีเพื่อนก็ใช้งานอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนเพื่อนเป็นทาสรับใช้เราอย่างเงี้ย เพื่อนมันก็มีหนูอะ ผมกำลังจะย้ายตำแหน่งโอเคมาดาบมาดาบ ดาบมา ฆ่ามันตีมัน What the heck is that กินก่อน เปล่า โอเคสามตานี้ผมไม่วินนะครับ เพราะว่าผมต้องชนะภายในสองตาหรือว่าผมมันแพ้ แค่แล้วเข้าชนะแค่ตาเดียว เอาเป็นว่าวันนี้ไม่วินแล้วกัน fail mission fail นะครับอูเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบแล้วกัน บ๊ายบาย